ครับเบิร์ดจากเที่ยวอ่ะ
เบอร์หกสิบเจ็ดสิบครับ
เที่ยวเดียวเบิร์ดป่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หมด
ปาด
อะไรใหญ่อะไรน้อยก็หมดอยู่
เดี๋ยวคันนี้ประกาศขายนะครับเดี๋ยวผม
เออ
รีวิวให้ รีวิวการใช้งานนะครับ
เจ็ดมามาประมาณหกสิบ หกสิบนะหมดอยู่หกสิบ
ครับ รถ คนแก่ครับนะครับผม ครับไม่หยาบนะครับ เดี๋ยว ระบบเบรกยังดีไหมพ่อยัง
ก็เบรกไอ้เบรกหน้ายังดีอยู่แต่เบรกเบรกหลังมันมันยักมืดกันหน่อยแล้ว
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็ใส่ใส่ได้อยู่
ครับ
ตอนนี้ถ้าว่าเข้ามาเอาใช่ไหม
ครับ
ใส่ไม่ได้ มันก็คือสภาพยังดีอยู่แต่สภาพเบรกมันมดหนา
ครับครับผม
สามห้าปล่อยอันนี้สามห้าปล่อยแล้วนี่
คันใดครับ
ฮะ
คันใด
อันนี้
คันนี้ก็ปล่อยเสียง
ปล่อยแล้วนี่สามห้า
ครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าล้อล้อขอได้ล้อ ล้อทำงานคุยล้อ
ครับผม โอ้หน้าดินเมินครับผมสีจวดจวด
ตันนึงเลยตันสบายเดียวตัน
ครับเมินเนาะดินกี่ไข่เนาะ
ครับ ไป ไปนู่นสบาย รู้จะอะไร
บ่บ่ใส่เหล็กบ่ครับ
ฮะ
บ่ใส่เหล็กเนี่ย
แต่เล็กบ่ได้น้ำแพง
อ๋อ
น้ำแพงเสียน
อ๋อ
แม่แม่ยังไม่หาอยู่สามสามปีอ่ะ
เลี้ยวว่ามาเนี่ยครับ
บ่แล้วบ่แล้วมันเนี่ย
อ๋อครับข้างกันปะรถจากคันครับ
รถหกคันมันเนี่ย
แบนสิบก็เบิร์นบ่
ครับ
นี่วิธีการดับปาล์มอย่างเก่าครับ รถตกพอดีเห็นไหมครับมา <laughs> เดี๋ยวแรกแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้มุ้ยหลายหรอก เอาบ่ได้ปลดหลายที่น็อตกันแล้ว
ครับ เครื่องใสกิ๊กครับ รีวิวการใช้งานนะครับผมคันนี้ปล่อยนะครับ เปิดอยู่สี่สิบห้านะครับผม สี่สิบห้าใบเทาครับ ราคา ก็ถือว่าไม่แพงนะครับผมรถยังใหม่ครับรถเครื่อง แซด ทีด้วยนะครับผม เท่าแต่เครื่องนี่ก็ ติดสามสิบแล้วนะครับผม เครื่องไม่มี รอยแกะนะครับ ใสมาก เครื่องแล้วก็ดอกยาง หน้าหลังก็ยัง ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม ระบบซีลอะไรไม่มีรอยรั่วครับเสื้อเกียร์อะไรก็ ดีครับ เพียงแต่ว่าสลักคอยังรวมรวมไปนิดหน่อยครับ แก้ไขได้ เป็นยางหกร้อยนะครับ ขอบสิบสี่ ยางหน้าหกห้าศูนย์ครับ ขอบสิบสี่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็ร่างกายยังฟิตครับผม แกมีอยู่สองคันครับแกก็เลยปล่อยนะครับ ปล่อยออกนะครับ แต่พูดถึงก็รถไม่ได้เสียอะไรครับรถใช้งานปกติ แต่มีสองคันนะครับผม อันนี้ล็อกซี่ป่ะครับ ปาล์มก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดปีนะครับผม แปดปีได้นะครับผม หรือว่าเกินเนาะ เป็นสิบผมมั้ง สิบปีครับประมาณสิบปี โอ้ดินกี่ไข่ครับผม ลื่นมากครับ นั่นผาดนั่นก็แม่นป่ะครับหรือว่าผาดเดียวเงา
สองบาทครับ
ของผาดไปกลับ
ครับ
ดินลื่นมากครับดินแดงครับผม แกขับไม่หยาบนะครับ ขับรักษารถดีมากครับ ให้ดูเสื้อเกียร์สักหน่อยครับ เป็นเสื้อเกียร์ ตราช้างนะครับ อย่างดี สภาพซีลก็จะดีมากครับผม ระบบเบรกหลัง เบรกหลังเริ่มหมดแล้วครับ ถ้าว่าจะเอาแกก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ฝีมือ <laughs> ดอกหลังเป็น ยางบั้งครับ เป็น ดอกยางสิบล้อนะครับผม ลาย ไปสุดพุ่นมาครับ ยาวป่ะ ปาด ยาวเหรอ น่าจะ ตันกว่านะครับ ต่อเบอร์ เราก็แบกเร็วของเราอยู่ ยังมีความสดในตัวนะครับ ดินขี่ไข่สโลนิ่งครับ อืมออกตัวดี เอาขึ้นนนไหวบ่เอาอันนี้
สภาพอย่างดี
ครับ
ต้อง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 แล้ว
สภาพเนียบมากครับ ถ่ายตรงโน้นนี่ครับจากนี้ก็ เอาไหวบ่ ว้าฝีมือแรงครับ แรงแรงแรง สุดยอด <laughs> ครับ
อย่างดี
ส่งมาเป็นบาทเป็นบาทดีเว้ยครับฝีมือครับผม
เอาเลยนี่คน ก็ถามหาอยู่เนี่ย ก็ถามหาอยู่วะ คนใน คนใจบุรีเขาก็จะมาเบิ่งกัน
ครับ
เขาสนใจราคาผู้